นี่พี่ วันหนึ่งพี่ต้องซ่อมรถเก่าๆนี่กี่รอบเนี่ย
คุณจะไปไหนอ่ะ มิวอย่าโกรธพี่เลยนะ
เพื่อนฉันเขามีรถยนต์กันหมดแล้วอะมีแต่พี่อะขับแต่มอไซค์เก่าๆคันเนี้ย ฉันคบกับพี่นี่ฉันแทบไม่เห็นอนาคตตัวเองเลยนะ
มิวฟังพี่ก่อนนะ พี่สัญญานะมิว ว่าพี่จะทำให้ชีวิตมิวดีขึ้นแน่นอน
แค่เงิน100,000ค่าสินสอดพี่ยังหามาไม่ได้เลยอะ แล้วจะเอาอะไรมาแต่งงานกับฉัน แล้วพี่จะต้องใช้รถเก่าๆนี้ไปกี่ปีเหรอฮะ
มิวฟังพี่ก่อนนะ คือว่า
ใช่ครับ คืนคุณอยู่กับผู้ชายคนนี้ คุณไม่มีอนาคตหรอกนะ คนสวย คุณดูรถผมสิครับ เหมาะสมกับคุณดีใช่ไหมล่ะ
เห็นไหม คนอื่นเขายังดูออกเลยอะว่าพี่ไม่คู่ควรกับฉันอะ แล้วพี่จะมาโทษฉันไม่ได้นะ พี่ไม่มีปัญญาเลี้ยงฉันเองอะ แล้วฉันก็ไม่ผิดด้วยที่จะเลือกคนรวย
เดี๋ยวก่อนสิมิว
อะไรเนี่ย นี่คุณแกล้งฉันเหรอ
คุณฟังผมนะ เมื่อก่อนที่ผมอยู่กับภรรยาผมก็ไม่มีเงิน ขับแต่มอไซค์เก่าๆแบบนี้ แต่ภรรยาผมเขาไม่ได้รังเกียจผม และเลือกที่จะลำบากไปกับผม ถ้าไม่มีเขาในวันนั้น ก็คงไม่มีผมในวันนี้ ส่วนคุณ นอกจากจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ยังจะไปกระหน่ำซ้ำเติมแฟนตัวเองอีก คุณมีสิทธิ์อะไรเหรอที่จะไปเรียกร้องของมีค่าจากเขา อ๋อ หรือว่าคุณคิดว่าคุณสวยแล้วเลือกได้อย่างนั้นเหรอ
นี่คุณ
ที่รัก
อ้าว เลิกงานแล้วเหรอครับ ไปเดี๋ยวผมพาคุณไปทานข้าว
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้ว หลบหน่อยครับ นะครับนั่งดีๆนะ โชคดีนะครับ
ที่รัก กลับบ้านกันนะ
ที่รักเหรอ มิวยังเห็นพี่เป็นที่รักอยู่เหรอ
ก็พี่เป็นแฟนฉันนี่เรียกที่รักแปลกตรงไหนอะ
แล้วเมื่อกี้นี่นะ มิวเห็นคนอื่นดูดีกว่า ดูรวยกว่าพี่ มิวก็ทิ้งพี่ไป และพอเขาไม่เอามิว มิวถึงกลับมาหาพี่
ฉันไม่ได้จริงจังสักหน่อยนี่ ฉันก็แค่อยากกระตุ้นให้พี่คิดได้บ้างอะ พี่จะใช้ชีวิตเรื่อยๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะ
มิวไม่ต้องหาเหตุผลหรือพูดให้ตัวเองดูดีเลยนะ แค่เนี้ย พี่ก็รู้แล้วว่ามิวเป็นคนยังไง
ทำไมฉันเป็นคนยังไง
มิวก็น่าจะรู้ตัวเองดี พอละ พี่คงไม่เหมาะกับมิวจริงๆต่อจากนี้ไป ก็ต่างคนต่างเดิน ชีวิตใครชีวิตมัน
พี่กลับมารับฉันเหรอ
เปล่า พี่มาเอากุญแจบ้าน ต่อจากนี้ไปมิวไม่ต้องอยู่กับพี่แล้วนะ ส่วนเสื้อผ้า แต่พี่กองไว้หน้าบ้าน